ครับสวัสดีครับ พามาดูเจ้าบารมีนะครับวันนี้เด็กชายบารมี หลายวันแล้วนะครับ วันนี้พามาชมความคืบหน้าของ นักเรียนนะครับ
นักเรียน
นักเรียนตัวเล็กนี่ ทำอะไรเป็นบ้างแล้วนี่จะไปออกงานวันที่25นี่ เต้นได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเต้นนี่
โอ้ได้แล้วผ่านแล้ว
เหลือท่าอะไรต่อครับ
เป่าน้ำครับผมถอย
โอ้เป่าน้ำมนต์
ถอย ถอยถอย
เรามาดู ความคืบหน้าของเด็กชายบารมีนะครับ ได้ทั้งท่าเต้นนะครับแล้วก็ เป่าน้ำมนต์นะครับผม วันนี้เรามาดูกันหน่อย จะออกงานวันที่25นี้นะครับ
กับยายบอก
ขึ้นกับยายวันจันทร์นะครับผม
แล้วมันจะ
คุณยาย
ทำร้านไหมยายนะ
โอ้ไม่ทำหรอกคุณยายเคยอยู่กับเขาเคยอยู่ด้วยกัน
บอก ไม่เป็นไรเนาะ
เขาเอ็นดูบารมีมากเลยนะ
บอก
ใช่
แต่ตัวอื่นไม่ได้
ตัวอื่นก็ได้อยู่
ตกมาอยู่
โอ้รอ
ใจต้องเท่าไหร่
เขาวัยรุ่นเนาะ
หอย วันหอย ตอนเช้า
หล่อมากเลย
ตอนนี้หยุดไม่ได้หยุดแล้วอันตราย ต้องป้องกันเยอะๆ ชอบไปทำลาย ของเขา เอาไว้ ตกลงกีตาร์ตุ้มตุ้มกับผมไร
เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันหน่อยครับ ว่าเขาจะทำได้
ไปไปไป
ดีแค่ไหน
ไปเอาไปดู เดี๋ยวไป มา ก็ไม่ให้เป่าในสยางหรอกเพราะว่าไปบ้านเขาต้องเป่าในคุก มาลูกมาไป
ไปแล้ว เอาไหนเป็นยังไงมาโชว์หน่อยสิช่วยที่โล่งๆเลย เป่าเป็นจริงๆหรือเปล่าเนี่ยเป่าอาบน้ำให้ตัวเองบ่ เป่าน้ำอาบน้ำให้ตัวเองเหรอ
ตักเป่าสู เป่าเป่าเป่า เป่า ตัก
เออโอ้
ตักเป่า เป่าละเป่า เป่า เป่าเป่าเป่า
เออโอ้
เก่งเก่งเก่งเป่าสูเป่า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 
เออโอ้โห
เก่งเก่งเอาตักอีก
ต้องเป่าให้ชูงวงนิดนึง
เอาตักก่อน
ยก หัวขึ้นนิดนึงสวยๆยกสูงเป่า
ตักสูสูสูเป่าเป่า เป่า เป่า
เป่า
สู แม่ว่าเกณฑ์ มาสูเป่า
เดี๋ยวคุณครูตีอะไรอย่างงี้
เป่าสู สูเป่าเลย
โดนคุณครูตีแล้ว
เอาตัก สู สู สูสูสู สู เอ๊ะ
เป่า
สูเป่า สู เป่าเลยนะ จับ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
มาตัก โกหกหมดเลยเอาไหมเอาไหม เอาไหม ว้าวอยู่นั่นแหละ อยู่นั่นแหละ
โอ้
จะมาตามทำไม
ผมอยากอาบน้ำครับ
มามามาถอยถอยถอย ถอยมา ตามมาเลยตามมาเลยโอ้ติดควันมากเลยนี่
ติดควันติดควัน
ควันไปไหนไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ มาหมุนมาหมุน
หมุนมาดีๆลูก
หมุนหมุนหมุน เดี๋ยว ไป
เดี๋ยวจะไปโชว์ตัวแล้วเร็ว
เอาสูเป่า สูบัวสู
ตักเป่าลูก
สู สูสูเป่าเป่า สูเป่า เป่าเป่าเป่า
ลุ้นลุ้นลุ้น
น่ะดีดี้
โอ
บอลนะดีดี ดี
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
บัวสูเป่า เป่าเป่าเป่า
เป่า
เป่า
เป่าน้ำ
เป่า
เออ
เป่า
เออ
จับ อ้าปากเราเลย
จะกินอย่างเดียวเลยครับ
เป่า ดูเป่า
เป่า
เป่าเป่าเป่า เป่าสูง
เอาดี
สี่สี่สี่สูงเป่า เป่า สูงแน่แน่ เป่า
โอ้โหค่อยเป็นค่อยไป
แค่30 นาทีเองเมื่อวาน
โอ้ฝึกเมื่อวาน
30 นาทีเอง
โอ้
ตักเป่า
ตักเป่าลูกตักเป่า
สูงเป่า เป่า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 เลยเป่า เป่าแน่แน่ สูงบนสูงบน บน บนบนบนสูง บน
เป่าลูกเป่า
บนบนเป่าเป่าสูง
เป่า
อยากให้ช่วยมือด้วยบ่ไหม
ใหม่ๆเนาะ
สูงบน สูงเป่าเป่าเป่า เป่าเป่าสูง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 
เป่า เป่าลูกเป่า
ได้กินแล้วแม่ก็รักอยู่แล้วแหละเนาะ
เออ
ดีกว่าไม่รู้เป่าเนาะมันงานเนาะ
แต่คืนนี้ก็ถือโอเคแล้ว
เก่งๆเอาตัก ตัก ดูดดูดตัก ตักตักตักดูดอีกดูดให้หมดดูด
เป่า
ดูด เป่าสู้ เป่าเป่าเป่า เป่าแน่ เป่าเป่าเป่า เป่าสู้ อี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 เอาไหมไม่เอา ไม่เอาไม่เอา เป่าเป่าเป่า
ตักเป่า
เป่า ดูเป่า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  เป่าเป่าเอาละเป่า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  เป่า
อมน้ำมาทำไมนั่น
เป่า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 
<laughs> เอ็นดูมากเลย
เนี่ยสวยสวยสวย
สวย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 
สู้เป่า
เหมือนเมื่อกี้
เป่า
เป่า
เป่าเป่า
เป่า
เป่าเป่าเป่า
เป่า โอ้เป่าใส่พ่อเลย
เนี่ยเนี่ย จำสวยสวยสวย
บารมีเก่งมากเลยลูก
เป่า
เป่า
เป่า เป่าเนี่ยเป่าเป่าสู้
เป่าสูง
ตักอีกเป่า เป่า
สูง
เป่า เป่า เอาไม่เอาไม่สูง สูงอีกสูงสูงสูงเป่า สูงเป่า
เป่า
เป่าเป่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยสวยเนี่ย ฮะ
กินหน่อยกินหน่อย
จำจำมาเก่งเก่ง เอาสูงเป่า เป่า
เป่า
เป่าแน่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  สูงเป่า สูง
เป่า
สูงสูงสูง สูงเป่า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 
เอา
ไปแน่แน่
วันนี้เอาแค่นี้ก่อนแหละ
สวยแล้วสวยแล้ว
เอาแค่นี้ก่อนไหน ทวนท่าเต้นหน่อยสิ
เอาทำ
ทวนท่าเต้นหน่อยสิ
เอาถอยถอยนะถอย ถอยมา
ทวนท่าเต้นหน่อยเป็นยังไง
เต้นหน่อยดิถอย เต้นแล้วเต้น
ไหวไหม
เต้นเต้น
เต้น
เต้นแล้วเต้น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  ยกหัวยกหัวเลยลูกอยากหัว อยากหัวอยากหัว
เออเออเออ
ยกหัว อยากหัว ซ้ายซ้ายซ้ายเลยลูกซ้ายยกหัว ยกหัวซ้ายขวา
เออเออเออ
สวยสวยแล้วลูกสวย เอาซ้ายซ้ายลูกซ้ายอีกสลับอีกสลับ สลับสลับ
เออ
สลับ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 ก่อนยกหัว
เออเออเออ
ยกหัวสลับไป
เออเออ
ซ้ายขวา ซ้าย สลับเลยลูกสลับ
เออ
สลับด้วยซ้ายเนี่ยซ้ายซ้ายอยู่ทางไหนซ้าย
เออ เออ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 
บ่ได้เลย
เออ
จำบ่มีเหมือน
เก่งเก่งเก่ง
หมดแล้วลูก
เดินออกไป ขอบคุณก่อนครับเดินไปข้างหน้าเลยขอบคุณแม่ๆที่มาให้กำลังใจ
มาแล้วมา มา
ผมจะออกงานแล้วครับ
ทีนี้แหละไปอาบน้ำครับมาพี่นะสวัสดีครับเร็ว
อ้าว ขอกำลังใจให้เด็กชายบารมีด้วยนะครับแม่ๆพ่อๆพี่ๆน้องๆครับผมั
ดี ครับ สวัสดีครับเสียด้วยลูกเสียคร บครับด้วยครับสวัสดีครับก่อนเสีย
ผมจะทำให้ดีที่สุดนะคร
ครั
บ
บ
ลูกชายพ่อใหญ่ศรีครับสุดหล่อครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปอาบน้ำ